อ่ะก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาเล่น WarFram นะครับ เออ ไอ้ไม่เว้ย อ่า จะเห็นตัวผมว่าเปลี่ยนสีนะครับ เป็นสีฟ้านะครับ เอาวันนี้เรามาโซโล่เดี่ยวนะ จะใช้เล่นทำไมวะ ครับ เป็นไงวะ อ่ากด F ใช้ดาบไงครับเนี่ย เอามั่วเลยเอา ชีชีชี ไม่ใช่ อ่า นี่กดตัว E ครับ กดตัว X เพื่อเป็นการเก็บของครับ เรือครับสีแดง เฮ้ยไม่ได้ตัดคลิปนี่ว่าเมื่อกี้ก็จะเห็นนะครับ ทำไมทำไมอะไรอะไรอะไร กี้ลุมกูจัง นี่ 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 แกเลยอ่ะไอ้ ไอ้ไอ้พวกโง่ นี่การแอบขั้นเทพ ของพี่โดมปกรณ์ลำดำปกรณ์โลมทุย เอาเอ้ย รำคาญรำคาญ จริงๆมันมีพวกสูงสูง อืมอืม อืมเอาเข้าไปตายเข้าไป แต่ skill แรก เอาไว้ ใช้ อ่า ตัดคลิปแป๊บนึงอ่าก็มาต่อนะครับเมื่อกี้เกือบตายแล้วครับเนี่ยอ่ารอมันย่องนะ เฮ้ย เฮ้ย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 โอ้เกาะเกาะ นะครับก็สีฟ้าก็คือเกาะ เก็บไว้ตุน ไว้ตุนเกาะ โอ้โหห้านี่แตก ถึงที่ อ่าด่านนี้ขอแนะนำให้มาแบบ มีพวกด้วยนะครับไม่งั้นตาย ง่ายโดยไม่รู้ตัวนะ เที่ยวหรอก อ้อมหลัง เฮีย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  ครับเดี๋ยวลอง ยัง เอามันรีก่อน ก็ เฮ้ย โอ้โห ก็เหมือนด่านแรกเลยนะครับเนี่ย แต่มัน เป็นฐานมังกร ก็คือฐานมังกรไฟ คือ
That's it. Now get the hell out of here.
ดำ
Marines inbound.
มันก็จะรู้แล้วนะครับว่าเราเออบุกมันก็จะระวังตัว เราก็ หมุน พี่ยองนะครับพี่ยอง แป๊บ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  เฮียเฮีย เฮ้ยเฮ้ยอ่าได้แล้ว Come on loading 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 เดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยว Mission fail อ่าคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ mission fail นะครับ คลิปนี้ผมจะอัพวันพรุ่งนี้นะครับบ๊ายบายครับ